สำหรับทีมบ้านทุ่งนะครับเป้าหมายก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะนะครับที่จริงแล้วมันจะไม่เดินทางมาด้วยซ้ำครับเพราะว่ามันมันมีภาระเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้ครับเพราะเราเป็นทีมเล็กเกินนะครับแล้วเด็กๆก็ส่วนใหญ่เป็นทีมยากจนนะครับ แต่ว่าก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ที่ได้โอกาสนะครับ
อ้าวแล้วสี่หนึ่งสี่ลุมหนึ่งสี่ลุมหนึ่งโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โหสี่ลุมหนึ่งเอาไม่อยู่ครับ
สำหรับทีมบ้านทุ่งอะคาเดมี่นะครับ มาจากจังหวัดจังหวัดกระบี่นะครับเป็นทีมเล็กๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเด็กพื้นที่บ้านๆนะครับที่ยากจนนะครับเรารวมตัวกันซ้อมที่สนามหญ้าเทียมบ้านทุ่งนะครับ ซึ่งใช้เวลาซ้อมมาประมาณสักสองปีแล้วนะครับชุดนี้ ก็มันก็มีบ้างนะครับเดินสายเดินอะไรพวกนี้นะครับได้แชมป์บ้างไม่ได้แชมป์บ้างอะไรประมาณนี้ครับ แชมป์ได้มาจากทั้งทีมครับต้องขอชื่นชมทั้งทีมนะครับอ่าไม่ไม่ไม่มีส่วนส่วนตัวครับเพราะว่าของเราสร้างความเป็นทีมขึ้นมานะครับ อ่าก็แสดงความยินดีกับน้องๆนะครับส่วนบุคคลที่ว่าได้รางวัลไปนะครับแต่ละแต่ละบุคคลนะครับ ขอบคุณนะครับการท่องเที่ยวนะครับที่จัดรายการนะครับดีๆนะครับให้น้องๆนะครับอ่าเหมือนทีมบ้านทุ่งนะครับเป็นทีมเล็กๆนะครับทีมบ้านๆนะครับได้มีอ่าส่วนร่วมในรายการที่ว่า ยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่นะครับต้องขอบคุณนะครับรู้สึกยินดีนะครับขอบคุณ ฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ